เพื่อนๆที่ใช้งาน AI ChatGPT อยู่ต้องไปรีบปิดการตั้งค่านี้เลยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเจ้า AI จะเอาข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับไปเรียนรู้และเอาไปปรับใช้กับคนอื่นทั่วไปเลยนั่นเองนะครับ ใครที่ไม่อยากให้เจ้า ChatGPT เอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้นะครับ ไปปิดการตั้งค่าตามนี้เลยครับ ไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการตั้งค่าไม่ให้เจ้า ChatGPT นะครับแอบเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปเรียนรู้เพื่อ Gen AI ให้กับคนอื่นได้ใช้งานนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่ 2 ขีดที่อยู่บริเวณมุมซ้ายบนนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วในนี้จะเป็นเมนูการตั้งค่านะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยครับ พอเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูการควบคุมข้อมูลครับ พอเข้ามาในเมนูการควบคุมข้อมูลแล้วนะครับ เราจะเห็นเมนูแรกเลยครับ ปรับปรุงโมเดลเพื่อทุกคนนะครับ มันจะเป็นการอนุญาตให้ใช้เนื้อหาของคุณ ปรับปรุงโมเดลของเราเพื่อคุณและผู้ใช้งานรายอื่น อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือมันเอาข้อมูลที่เราใช้งาน ChatGPT นะครับไปเรียนรู้เพื่อใช้งานกับคนอื่นด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเอาข้อมูลของเราไปเรียนรู้ใช้งานสาธารณะนะครับ ให้เราปิดฟังก์ชันนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เจ้า AI ก็จะไม่เอาข้อมูลส่วนตัวของเราที่เราใช้งานมันเนี่ยไปเรียนรู้ไปใช้กับคนอื่นแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากปิดแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับออกไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับ เพียงเท่านี้ข้อมูลที่เราใช้งานกับ ChatGPT ก็จะไม่หลุดรั่วไหลแล้วนั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ